สวัสดีจ้าทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะวันนี้ ป้ารินทำพิซซ่ากินเนาะจ้ะเนาะพิซซ่าจ้ะพิซซ่าร้อนๆจ้ะพิซซ่าร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ มีไอเบคอนมี chicken มี mushroom เนาะจ้ะเนาะทำกินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะจ้ะน่าทานไหมคะพิซซ่าร้อนๆจ้ะ น่าทานไหม มากินกับป้ารินเลยจ้ะวันนี้อาหาร วันนี้คือพิซซ่าเนาะจ้ะเนาะพิซซ่าพิซซ่าร้อนๆน่าทานไหมคะน่าทานไหม มาทานกับป้ารินเด้อจ้ะ bye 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 จ้ะขอบคุณมากๆจ้าที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะ bye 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 bye.